สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนการ calibrate ตัว PAXS กันนะครับเป็นของ Red Lion นะครับ วันนี้ผมใช้นะครับน้ำหนัก 5 กิโลนะครับในการ calibrate นะครับใช้ load cell 100 กิโลนะครับ ต้องแจ้งก่อนเบื้องต้นนะครับ หน้าจอเครื่องชั่งนะครับ ทุกรุ่นนะครับก่อนจะใช้งานเนี่ยต้องมีการ calibrate นะครับเพื่อให้ตัว หน้าจอ indicator ก็ตามนะครับตัวเซนเซอร์ที่เป็น load cell ก็ตามนะครับรู้ค่าน้ำหนักจริงที่ใช้งานนะครับอย่างเช่น วันนี้ผมจะ cal 5 กิโลนะครับหน้าจอก็ต้องโชว์5กิโลนะครับเพื่อให้แสดงค่าที่ถูกต้องนั่นเองนะครับโอเคนะครับเริ่มเข้าการตั้งค่าพารามิเตอร์กันนะครับ กดพาหนึ่งครั้งนะครับ จะขึ้น Pro สลับกับ No นะครับ กด F1 หนึ่งครั้งนะครับ จะขึ้น1-INP นะครับก็คือโปรแกรมที่1นะครับโปรแกรมการ calibrate นะครับกดพาเข้าไปนะครับจะเจอคำว่า length length เนี่ยจะเป็นค่า default อยู่แล้วก็คือ 0.02U นะครับ โอเคกดพาเข้าไป decimal point ก็คือจำนวนทศนิยมที่ใช้งานนะครับวันนี้ผมใช้1ตำแหน่งนะฮะ กด F2 นะครับ F2 คือปรับลงมานะครับ ผมใช้1ตำแหน่งนะครับจากนั้นก็กดตกลงพานะครับกดพา1ครั้ง ราวก็คือค่า default นะครับเป็น 0.1 ไป filter เป็น 1.0 นะครับเป็น default ไป band นะครับเป็น 1.0 นะครับ กดพาไป PTS นะครับ PTS ก็คือ จำนวน point ที่เราจะสเกลนะครับปกติ Red Lion เนี่ยสามารถสเกลได้ถึง 16 point นะครับ นั่นนะครับก็คือข้อดีนะครับแต่ส่วนใหญ่เราใช้กันที่2 point นะครับมากกว่า นอกจากงานละเอียดจริงๆนะครับที่จะ cal ในหลายๆ point นะฮะ โอเคผมจะ cal ที่2 point นะครับ จากนั้นผมกดพา จะขึ้นคำว่า style นะครับ style สำหรับคำว่า key นะครับเรากด F1 หนึ่งครั้งนะครับให้เป็น apply apply ก็คือการ calibrate โดยใช้น้ำหนักจริงในการ calibrate นะครับปกติใน เครื่องชั่งทั่วไปนะครับหรือว่าในงานอุตสาหกรรมทั่วไปเนี่ยเราจะใช้น้ำหนักจริงในการ calibrate นะครับเพื่อป้องกันการ error นะครับการ error นะครับและได้ค่าที่แม่นยำขึ้นนะครับโอเคกดพาครับ Input 1นะครับตอนนี้ Input 1เนี่ย บนเครื่องชั่งนะครับบนนี่คือเครื่องชั่งผมนะฮะต้องไม่มีอะไรนะครับ โอเคจากนั้นผมกดพานะครับให้ display เป็น0นะครับ display ต้องให้เป็น0นะครับโอเคกดพาครับ Input 2นะครับเมื่อขึ้น Input 2นะครับให้เอาลูกตุ้มที่เตรียมไว้นะครับผมเตรียมไว้น้ำหนักนะครับ5กิโลนะครับ วางบนเครื่องชั่ง นะครับ โอเค จากนั้นก็กดตกลงครับ ก็คือกดพา นะครับ จากนั้นเราใส่เป็น5กิโลนะครับ โดยผมจะกดให้ตัวเลขเนี่ยต่ำลงก็คือกด F2 นะครับ แล้วกด RT ด้วยนะครับ ย้ำ นะครับ เพื่อให้ตัวหน้าเนี่ยชิปลงได้เร็วขึ้นนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะฮะโอเค เราตั้งเป็น5กิโลนะครับ คือเราวางเท่าไหร่นะครับ ลูกตุ้มวางเท่าไหร่ ต้องใส่ค่าความจริงเท่านั้นนะครับ โอเค กดพาครับ จนขึ้นคำว่า N เลยนะครับ ดูนะฮะปึ๊บ โอเค นะครับ น้ำหนักขึ้นวาง โอเคครับ ครับก็วันนี้ เสร็จสิ้นนะครับในการสอนการ calibrate นะครับ ครั้งต่อไปเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมาสอนการตั้งค่านะครับ โปรแกรมอื่นๆของ Red Lion นะครับ ที่เป็น PAXS อีกนะครับ ก็ติดตามครั้งต่อไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ